ชีวิต นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะ ไปตั้งขบวนที่หน้าพระใหญ่ตรงประตูนะคะแล้วก็แห่ไปถวายพระ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้พบครูที่ปรึกษานะคะเพื่อนัดแนะในเรื่องของการเรียนนะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านนะคะ ก็ตั้งจิตตั้งใจเนาะทำบุญร่วมกันในวันนี้ใครมีจิตศรัทธาจะบริจาคร่วมกันถวายพระถวายวัดนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เรามา อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็นับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ใน สถานที่ที่อบรมในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะ เป็นสิ่งที่ดีงามที่เราจะนำไปใช้ปฏิบัติต่อไปนะคะก็ขออนุญาตพบปะพวกเราแต่เพียงเท่านี้เนาะเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
เตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะเคลื่อนขบวนไปอย่างที่ท่านผอ.บอกนะครับนะ ทีมขับรถแห่ครับเชิญครับ อ้าวมิวสิกมานะครับ
แฟนเดินลูก
เอามาครับมาแล้ว มา มองหลังด้วยลูกมองหลังมองกระจกหลังด้วย มาทำกันทุกคนมาทำบุญร่วมกันกับวัดเรานะหมดแรงก็ ลุกขึ้นด้วย มีรถแห่เขาไปยังไปนิดหน้าจนไป
เทียนตรงๆหน่อยลูก
เทียนเทียนเทียนลูกเทียนตรงๆเลยลูก
ระวังระวัง ดูด้วยมันให้มันตรงๆมันเอียงมันเดี๋ยวมันจะ